สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษลานพีซีแท็กเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม มื้อนี้มานำเสนอ คูโบต้าสามสิบสองแรงครับผม สภาพงามๆด้วยคันนี้ขั้นบนโดนๆสีขาวมาครับผมขั้นบนครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่หาขั้นบนอยู่คันนี้ หนาใส่หนาสอยครับผมราคาบอสูงครับผมคันนี้เปิดราคาอยู่ สามแสนสองหมื่น แปดพันบาทครับผมสามแสนสองหมื่นแปดพันบาท ราคานี่ส่งให้ฟรีสองร้อยโลครับผมราคานี่ส่งให้ฟรีสองร้อยโลครับผม คันนี้เป็นอ่าคูโบต้า L สามสองหนึ่งแปด Special ครับผมเป็นตัว เอส พี จดทะเบียนปลายปี หกสามครับผมจดท่านว่าหกสามสภาพพร้อมใส่เครื่องเกียร์ดีครับผมยางงามซีเซน ยางหนาหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์หมดแล้วครับยางหลังประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ รถถือว่าเดิมครับผมเลขไม่เดิมๆอยู่ แปดร้อยกว่าชั่วโมงครับผมแปดร้อยกว่าชั่วโมงหลังบ่อ หลังบ่องามครับผมบ่อผูครับผมแต่ก็มีถลอก แทบจะทุกขั้นละครับมีถลอก แต่ว่าคันนี้ก็บ่ได้ผุ เป็นรุ่นปัจจุบันครับผมเป็นรุ่นล่าสุดเลยที่รถใหม่ที่อยู่ในโชว์รูมเขาขายกันอยู่ครับผม สวยๆถ่ายสวยๆครับ สิ้นหล่อบ่เคยแกะทั้งสองฝั่ง ฝาไฮดรอลิกบ่เคยเปิดครับผมเครื่องเกียร์ดีครับผม ผานหลังงามๆครับ ผานหลังเป็นผานหาตรงรุ่นครับผมหาหยิบสอง งามๆ เครื่องเกียร์แจ๋วสีสันเดิมครับผมเอกสารเล่มชุดโอนครบครับ สามสองกับสี่ศูนย์นี่ อ่าเครื่องบล็อกเดียวกันด้วยครับรหัส ดี หนึ่งแปดศูนย์สาม คือกัน ลูกสูบขนาดเท่ากันครับผม แปดสิบเจ็ดมิลลิเมตรแล้วก็ช่วงชักซ้ำกันครับผมร้อยสอง ครับร้อยสอง อ่ามิลลิเมตรครับผม ซีซีสีซ้ำกันหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้าครับผมหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้าซีซีซึ่งซีซีสีหลายกว่าสามสิบหกครับผม สามสิบหกอยู่ประมาณพันหก ช่วงชักของสามสิบหกกับ สีสันกว่าอยู่ประมาณเก้าสิบเจ็ดครับผม คันนี้ระบบเดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังแปดเกียร์เกียร์ไต่พวงมาลัยหรือภาษาบ้านๆเฮาเอิ้นอ่าเกียร์ข้อ ครับผมเกียร์ shuttle ครับผม สภาพงามๆพร้อมใส่ ครับอ่าต่างกันอ่าภายนอกต่างกันกับสี่สิบแรงแค่ขนาดยางด้วยครับผมกระทะเบอร์เดียวกันยางหลังสิเป็นเบอร์ สิบเอ็ดจุดสอง ยางหน้าสิเป็นเบอร์เจ็ดครับผมซึ่งสี่สิบแรงสิเป็นยางหลังเบอร์ สิบสองจุดสี่ ยาง หน้าสิเป็นเบอร์แปดครับผมอนาคตถ้ายางเหมือนเฮาเปลี่ยนใส่อ่า ของสี่สิบแรงได้ครับผมขนาดซ้ำสี่สิบแรงเพราะว่าเกียร์เฟืองท้ายตัวเดียวกัน ซีซีสำคัญต่างกันที่แรงบิดครับผมแรงบิดรุ่นนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งครับผมต่างจากสี่สิบแรง สี่สิบแรงจะอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับผมแรงบิดต่างกันนิดนึงเวลาออกตัวกะสิค่อนข้างจะอืดกว่าน้อยนึงครับผม ครับแค่นั้นเองอ่าส่วนใหญ่ ที่ ที่แตกต่างจากสามสิบสองแต่ว่าราคาอ่าที่แตกต่างจากสี่สิบแรงครับผมแต่ว่าราคาก็ถูกกว่าสี่สิบแรงหลายครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ตั้งงบบ่สูง อยากได้รถใหม่ๆรถงามๆไปใส่งานคันนี้ครับผม สามสิบสองแรงเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าเล่นครับผม เป็นระบบใหม่ ไฮดรอลิกแจ๋วครับผมเครื่องเกียร์ดีรถสตาร์ทง่ายเครื่องบ่เคกบ่ไอครับ หางหลังบ่กระตุกครับบ่ดีดบ่เด้า เป็นรถปีใหม่ๆปีหก ปีหกสิบกว่าขึ้นนี่ถือว่ารถสำหรับผมนะถือว่ายังเป็นรถใหม่ๆอยู่ครับผมเป็นรถรุ่นใหม่ๆอยู่ ครับเป็นรถ อ่าที่ หนาใส่หนาสอยอีกรุ่นหนึ่งใส่ในครัวเรือนครับผมพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ลองแวะมาเบิงมาชมได้ครับมาทดสอบมาเบิงรถโดยตัวเจ้าของเองครับผมถือใจจังซื้อจังว่าครับผม บ่มักบ่หยังกะถาคันใหม่ก็ได้ครับผม บ่ยากพ่อขาง่ายๆครับ ซื้อขายกันง่ายๆคลิปนี้ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับผมอยู่ร้านมี ยังมีหลายรุ่นครับผมรถมีประมาณยี่สิบกว่ารายการ รุ่น M กับมีครับผม M ห้าพัน M ห้าห้า ยันมาเจ็ดสิบสองมีครับผม ยันมามี ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับผมบ่เบาหลายใหญ่ห่างเดี๋ยวคลิปสียาวไป สนใจก็แวะมาเบิ่งมาชมเบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดห้าสาม ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ศูนย์สี่เจ็ดห้าสามหลานอยู่บ้านเสียวครับผมติดอ่าเส้นซีเลียนครับ ติด ถนนใหญ่สังเกตอ่าจุดสังเกตกับตรงข้ามสิมีแมคโครอ่าตัวสองร้อยจอดอยู่ฝั่งตรงข้ามครับผมฝั่งนู้นก็ขายคือกัน แมคโครนะครับขายคือกัน ประมาณนั้นครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมขอให้เฮงๆรวยๆตลอดปีตลอดไปบ่เจ็บบ่จนจากใจ พี ซี แทรกเตอร์ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ